สวัสดีครับกับผมกับไก่แคสเกมครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Pink Heaven ชมพูสวรรค์นะฮะ จากเกมที่แล้วเราเล่นเกมที่ชื่อว่า Pink Pink House ที่แปลเลยนะ ไอชมพูสีชมพู แหมน่ารักไม่สัตว์ดูจิ้วจิ้ว จิ้ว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 โอเคฮะ เรามาเริ่มกันดีกว่าครับผม มา เราทำให้ เรื่องครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายดีกว่า ไงมึงเสกกูมาเนี่ย จริงๆเลยนะ มันเป็นงานที่เยี่ยมมากเลยที่จะมีหนุ่มๆสาวๆมาทำงานให้อ่ะ อืม แต่เอาแต่เอาจริงแล้ว หลังจากที่เห็นพวกนั้นทำงานไป เอางี้ฉันมี ข้อเสนอให้นายไอ้ฉันมีอ่าสิ่งที่อยากให้นายช่วยน่ะ มันอาจจะดูกลับกันหน่อยนะอืม ไปหาของแล้วใช่ไหม นี่มึงให้กูไปหาของแล้วใช่ไหมเฮีย เดี๋ยวฉันจะ ทำส่วนตรงนี้เอง มันเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะ เฮ้ยอยู่ๆก็ตื่นมาฮะ กูอยู่ไหนเนี่ย ซ้ายขวาก็ไม่เจอใคร เอ้า นั่นมันพนักงานสีม่วงไอ้สีฟ้าดีกว่า แล้วเขาไปทำอะไรบนนี้เนี่ย เออเราควรไปคุยกับเขาดีไหม จะเหมือนว่าเขายังจะ ดูไม่สนใจเลยนะ อืมแต่เราก็ควรทำ ไม่นะ ไม่ <laughs> โดนหมุนขึ้นไปอ้า เฮ้ยกูโดนแดกไปแล้ว โอ้เชี่ย มีใครเป็นคนช่วยด้วยอืม อืม มีแต่มึงอยู่คนเดียวอ่ะ เดี๋ยวก็มีกูอยู่คนเดียวนี่หว่า สงสัยฉันต้องทำงานนี้แทนแล้วล่ะ ใช่ ด่านหนึ่งฮะโอเครับสาย อ่า ซี แอนด์ เอฟ Corporation คิดถึงบริษัทนี้จังเลย เย้ โอ้มันเป็นแบบ โอ้ดีว่ะ ใจอึ๊บอึ๊บอ้อบางทีผมก็เก่งเกมนี้นะจริงๆผมไม่น่าโดน damage อะไรผมนี่จริงๆผมไม่น่าโดน damage อะไรผมนี่ สวัสดี ไม่อะ ใครเราไม่ยอมหรอกฮะเราจะให้มัน damage ที่นี้ทำให้เราจุดเดินทางต่อไม่ได้เราต้องเดินทางต่อไปฮะ เราต้องช่วยเพื่อนเรานะฮะ ไอ้นี่อะไรอ่ะ โอ้
Surprise, motherfucker.
โอ้ โคตรควายเลยกี้เอออึ๊บโอเคฮะตะกี้เราจะให้ไม่ให้ความผิดพลาดมันเป็นตัว หยุดเรานะฮะ ใครๆก็ผิดพลาดได้นะผม มามา นี่ นี่ต้องใช้วิธีนี้ เรายิงขึ้นไปตรงๆเรายิงอย่างนี้แทนก็ได้อึ๊บ ตายสิอีดอกโอเค อึ๊บอึ๊บ นี่แน่นี่แน่ โอ้ เออนี่แน่ตายดิเรียบร้อยครับไปเราไปต่อกันดีกว่า โอ้ โถ่เราก็เรียกว่าตัวนี่ ตัวเพิ่มชีวิตให้เรา อึ๊บ นี่ดอกไม้ต้องเบ่งบาน น่ามันมัน moonwalk ถอยหลังได้ด้วยโอ้เฮีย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 จะเอาบ่จะเอาบ่ เออ ไอ้ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมน่ะมาริโอตัวพ่อเกมนี้มันไม่ใช่มาริโอไอ้เหี้ยเออ ไอ้ยะ เรียบร้อย แตกหนึ่งสวยพี่สวยสวยพี่สวยโอ้โอ้โอ้โอเคฮะแตกไปอีกหนึ่งนะฮะ เฮ้ยใครอะ อ่ะฮะ ไอ้คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่นะฮะ อ๋อกำลังพยายามจะทำงานให้เสร็จนะแต่มันยังไม่เสร็จเลยน่ะ หน้ามันสิ ก็อีกนิดเดียวก็จะนิดก็จะเสร็จแล้วล่ะ อะ อยากได้ อยากได้ความอ่าอยากได้ความแข็งแกร่งหรือความเร็วขึ้นเหรอฮะ อย่างนึงเหรอใช่แค่อย่างนึง เอาเอาสองอย่างได้ไหมไม่ได้ ไหนมาดูซิ เอายิงแรงขึ้นดีกว่าฮะ งั้นเอาแข็งเอายิงแข็งแกร่งขึ้นแล้วกัน โอเคงั้นจัดไป อุ้ยเดนิวอเปอร์ a little bit strong ก็คือแข็งแกร่งขึ้นนิดหน่อยนะ อ๋อขอบคุณครับ ไปนะ ทำงานให้มันเสร็จล่ะ Portal Warp อีกแล้ว It's a portal warp นี่ไง เรามาโผล่ใน stage สองแล้วนะฮะ โอ้ โอ้ มี มีตัวคล้ายๆไข่แถวนี้ด้วย นี่อะไรอะฟองสบู่เหรอ ตอนแล้วเจ็บปะ เฮ้ยไม่เจ็บด้วยว่ะ โอเคฮะถือว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ยเรายิงแรงขึ้นอ่ะเรายิงจากหนึ่งเป็นสองแล้วเว้ย ให้มาเรายิงสี่เลย เยสโคตร โคตรน่าภูมิใจ อึ๊บเคลียร์ทาง เดี๋ยวตัวเองตกลงไปไม่ดี อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อโอ้ โอ้ฟาด เชี่ยมัน ต้องลงมาอีกแน่ๆเลยแต่เราต้องรีบขึ้นไปฮะ ปึ๊บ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 เรียบร้อย นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อย เราได้วันอัพครับผมไปต่อเลยตัวสีชมพู ปึ๊บ ไปขึ้นไป เราต้องทำได้ ต้องทำได้ we can do it อุ้ยเฮีย อุ้ยเฮีย มามาตรงนี้ขึ้นไปครับก่อนที่มันจะมาอีก โอ้ไอ้เหี้ยช่างแม่งเสียเวลา โอ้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 ไม่แยะ น้ำเมจแม่งแรงมาก รถไม่หัวใจลึงเลยนะฮะ โอเคเราจะทำการกระโดดข้าม ไปยังเมฆน้อย เมฆน้อยเอ้ยโอ้โหยัดเท่ เกือบตายฮะแต่เรายังไม่ตายนะผมไปต่ออย่าอย่า มาชี มาชี ไอ้เฮีย โอ้แม่สัตว์ ทำไมกูถึงตัวไม่ถึง ไม่ไม่เรา เราสามารถเริ่มใหม่ได้นะเรา เราไม่ได้พลาดสักอย่าง เราเหลือสองชีวิต ใช่ไหม ชอบหน้ามันวะ อึ๊บผมชอบหน้ามันมากเลยด้วย เย่ อึ๊บ อย่าอย่า โอเคฮะเราเมื่อกี้นี้แค่เซิร์ฟครับผมนี่นี่ เป็นไง บอกแล้ว โอเคฮะ อึ๊บอืมอืออ่าอือเรียบร้อย เปิดทางขึ้นไป เอ้ยอย่า อึ๊บอึ๊บ นี่มันขวางทางจังเฮ้ยอืออือ โอเค ต่อไปเราจะไป อีซิซิต อา ยู เอฟ โอ อืมดอกไม้กูต้องเปล่งบาน น่าอยู่นั่นเอง แล้วเพื่อนกูหายไปไหนไอไอตัวสีฟ้าหายไปไหน อืม ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ ให้มันรู้เรื่องด้วยเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าสิ่งที่นายพูดมันไม่ค่อยดีเลยนั่นน่ะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว จะไฟก็มา จะไฟก็มาจะไฟก็มา จะไฟก็มาดิจะไฟก็มาโอ้ฟัก ใครที่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกโอ้ นี่ไหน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 เรียบร้อย เรียบร้อย เย้ เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ไหน เอาเพื่อนกูมา เอาเพื่อนกูมา ยิงแม่งไอ้ดอกนี่โถ่เอ้ย อ๋อ โอ้สีเขียว ทำให้เรารู้สึกดีโอเคกูพร้อมที่ไปต่อละ โอ้น่านอนตายอยู่นั่นเองให้เพื่อนไปเลยไหมน่ะ เออ ไม่เดี๋ยวไม่เป็นไรสินะ พิว แล้ว แล้วทำไมเราทำไมเราถึงอยู่บนฟ้าได้เนี่ย อืม พี่ เฮียดอกไม้ตกมาเพียบเลย เย็ด เก้ สวยจัง อ่า เฮ้ยกูรู้จักมึงนะ มึงเป็นผู้หญิงที่ อยู่ในบริษัทนั่นใช่ไหม ก็ใช่ไงทำไมอ่ะ ถ้าจะดีใจที่จำดีใจที่จะ ดีใจนะที่ ดีใจนะที่จำฉันได้ อืม มันน่าจะถึงเวลาแล้วนะ อ๋อเฮีย ตามเราวีไม่เลิกไปไปเถอะ โอ้ เฮ้ยอะ ล่วงล่วง เอ๊ ดูหน้ามันเลยผมชอบหน้ามันมากเลยอ่ะ โอ้ เออแค่ฝันไป เออ แค่ฝันเหรอวะ โอ้ไม่ฉันกำลังจะไปทำงานสาย จบครับผมเอ็นละ ก็ถ้าใครยังไม่รู้นะครับผมเกมนี้มี อ่าคือเคยเป็นเกมสไตล์เงี้ยขึ้นลงซ้ายขวา C กดเอ่อตัว Z กระโดด X ยิงเงี้ยเป็นเกมเต็มชื่อว่า Kerobus ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับผมคือเป็นเกมแบบสไตล์นี้เลยแบบนี้เลยแหละแบบเป็ด เป็นบิตเงี้ยโหน่ารักมากผมอยากเล่นมากเลยก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้รับคำคลิปใหม่ๆออกมาอย่าง Re Angel โห Re Angel ตอนนี้คลิปร้อยกว่านะร้อยกว่าวิวเลยนะสุดยอดขอบคุณมากครับผม สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ โอ้